ครับผม วันนี้ผมจะพามาเช็คระดับน้ำนะครับ แม่น้ำมูลน้อยนะครับผมตรงนี้เป็น แม่น้ำมูลน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะจอดรถไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปโอ้โห เป็นที่กลับรถนะครับผม เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นสะพานมูลน้อยนะครับผม ที่ผมเคยมาลงคลิปไว้นะครับตอนอาทิตย์ก่อนโน่นนะครับผม ตัวนี้เป็นจุดกลับรถนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ โอ้ น้ำขึ้นมาถึงนี่แล้วครับผม นี่ครับ ตอนที่ผมมาถ่ายอาทิตย์ก่อนนู้นเนาะน้ำยังอยู่นู่นอยู่เลยนู่นอยู่ฝั่ง เสาไฟฝั่งนู้นครับเรายังเดินไปได้ครับแต่ตอนนี้ไปไม่ได้แล้วครับนี่ น้ำขึ้นแบบ สูงมากนะครับผมนี่สะพานอันนี้เป็นสะพานมูลน้อยนะครับผมนี่น้ำขึ้นสูงไวมากเลยนะครับ เห็นนะครับผมนี่ อย่างที่บอกครับตอนที่ ปีอะไรนะ63หรือ64เนี่ยแล้วอันนี้นะครับ ที่แบบน้ำนี่น้ำท่วมถึง นู่นเลยครับ เห็นไหมครับน้ำท่วมถึง คอสะพานแบบ ล้นไปนู่นเลยครับ เมื่อตอนปี53 54เลยนะครับ แต่ปีนี้ไม่รู้นะครับว่ามันจะสูงแค่ไหนครับ เพราะว่า ปีนี้น้ำฝนมันตกเยอะใช่ไหมครับฝนมันตกแบบ ตก ทั่วประเทศและน้ำมันก็เยอะนะครับทีนี้มันก็ อุบลเป็นที่รองรับน้ำนะครับ ก็ให้ทุกคนเฝ้าระวังไว้แล้วกันนะครับผมนะครับตอนนี้น้ำสู่ชุมชนฝั่งนู้นนะเห็นไหมครับชุมชนฝั่งนู้นนะน้ำท่วมนะครับ ชุมชนที่อยู่ติดแม่น้ำมูลน้อยเนี่ย นะครับแต่ตรงนั้นครับ ครึ่งหลังคาแล้วครับไอ้ครึ่งบ้านแล้วครับผม นะครับ นี่ อันนี้เป็นจุดกลับรถนะครับผมหน้า Deliver นะครับผมตรงนี้นะครับ จุดกลับรถครับ นี่ครับ โอเคครับผมก็เอาบรรยากาศ นะครับมาให้ทุกคนได้ดูนะครับผม ครับบริเวณ สะพานมูลน้อยนะครับผมตรงนี้นะครับ แม่น้ำมูลน้อยนะครับผมตรงนี้ นะครับ ดู น้ำพัดกระแสน้ำพัดพวกผักตบชวานะมาเต็มเลยดู <laughs> ลอยเต็มเลยครับผม นะครับผักตบชวานะครับ ปลาน่าจะเยอะนะครับทุกคน เอาแหมาหวาน <laughs> ไปทุกคนไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ